ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็คลิปนี้นะครับทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับก็ มาทำการสรุปทุกสิ่งทุกอย่างให้แล้วกันนะครับว่าหลังการอัปเดตที่ผ่านมาคนหรือว่าหลังการอัปเดตล่าสุดนะครับมีอะไรที่เข้ามาใหม่กันบ้างมีการเปลี่ยนแปลงยังไงกันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ก็เมื่อเข้าเกมมานะครับวันนี้ก็เป็นรูปภาพหน้าปกของแพ็คต่างๆที่เป็นแพ็คปัจจุบันที่เข้ามาใหม่สำหรับเกมตอนนี้หรือว่าแพ็คที่ยังอยู่กับเราตอนนี้นะครับ และต่อมาคือในส่วนของสิ่งที่เราต้องเจอทุกวันนะครับเป็นในส่วนของ login bonus ครับทุกคนแล้วก็มีเพิ่มเติมก็คือทางฝั่งของแคมเปญต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Blue Lock Collection Campaign นะครับแล้วก็ อีกหนึ่งอย่างก็คือทุกคนเป็นการแจกฟรีไอเทม Change Deal การเปิดแพ็คฟรีเพิ่มเติมนะครับสำหรับแพ็คของ Blue Lock นะครับทุกคนก็คือเป็นแพ็คที่ เคยมีไม้เปิดนะครับแล้วก็มีการแจกฟรีเหมือนเดิมนะครับรวมไปถึงอวตารเซตอันนี้นะครับก็คือเป็นแพ็คของ Blue Lock คนหรือว่าเป็นอวตารโปรไฟล์ Blue Lock นะครับแล้วก็ไปถึงการประกาศเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆนะครับอันนี้ก็มีการประกาศเพิ่มเติมอยู่เช่นกันนะครับ ก็เรามาทำการกดรับของรางวัลทั้งหมดกันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวมาไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามีอะไรที่เข้ามาใหม่กันบ้างนะครับสำหรับหลังการอัปเดตล่าสุดนะครับ เริ่มที่ในส่วนของแพ็คนักเตะกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คนักเตะนะครับก็มีเข้ามาใหม่เช่นกันนะครับทุกคนเริ่มที่แพ็คแจกฟรีอันนี้ก่อนเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นแพ็คแจกฟรีต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็สัปดาห์ที่แล้วแจกไปแล้วสี่ตัวนะครับสัปดาห์นี้ก็มีการแจกฟรีเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับก็อย่าลืมเข้าไปเปิดกันด้วยแล้วกันนะครับ และต่อมาคือในส่วนของแพ็ค Epic กันทุกคนเป็นคิวของ Epic J League กันทุกคนก็นำทัพโดยสตอยโควิกกันทุกคนแล้วก็นากาตะนะครับอันนี้ก็เป็นสอง Epic ของ J League นะครับรวมไปถึงนักเตะไฮไลท์ของ J League เพิ่มเติมก็มีเข้ามาอีกด้วยหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับก็มีใครสาย J League กันบ้างก็สามารถไปเปิดไปเหมากันได้เลยนะครับสำหรับแพ็คของ Epic J League นะครับ ต่อมาก็ในส่วนของ Player of the Week นะครับนี้ก็ตรงตามที่คาดการไว้พอสมควรนะครับก็คือมีหนึ่งคนที่น่าสนใจนะครับก็คือ Florian Wirtz นะครับมาตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งซ้ายคนมาพร้อมกับไอเทม booster จากทีมชาติเยอรมนีนะครับก็ ใครอยากได้กันบ้างคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับและนักเตะที่เหลือก็มีมาทั้งหมดตามนี้เลยนะครับเล็งใครไว้บ้างหรือเปิดได้ใครกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็สำหรับแพ็คใหม่นะครับมีเข้ามาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับหลังการอัปเดตล่าสุดนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เรามาดูทางฝั่งของอีเวนต์การแจกฟรีหรือว่าอีเวนต์ที่มีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างทุกคนหรือว่าอีเวนต์ที่มีการแจกรางวัลกันบ้างนะครับ เริ่มที่อีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับอีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user ทุกคนมีมาทั้งหมดเนี่ยทุกคนอันแรกนะครับเป็น challenge event ของการยิงจุดโทษครับทุกคน ก็เป็น แคมเปญของ Blue Lock เช่นกันนะครับ ก็เป็นการดวลจุดโทษสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ และต่อมาคือเป็นอีเวนต์ของ Japanese Club ทุกคนหรือว่าเป็นทัวร์อีเวนต์ของญี่ปุ่นนะครับทุกคนก็มีการแจกฟรีเช่นกันสำหรับวันนี้นะครับ และต่อมาคือในส่วนของอีเวนท์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ กันบ้างคนอันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีเช่นกันนะครับ ก็คือ เริ่มที่เนี่ยคนทัวร์อีเวนต์นะครับทุกคนของ Blue Lock นะครับก็คือเป็นรอบสองคนหรือว่า Two Selection นะครับก็มีการแจกเสื้อฟรีด้วยนะครับก็ใครว่างๆอย่าลืมไปเคลียร์อีเวนต์กันด้วยแล้วกันนะครับ และต่อมาคือทางฝั่งของ Japanese Club ทุกคนมีการแจกฟรีไอเทมเช่นเดียวกันเปิดแพ็คฟรีกันเหมือนเดิมนะครับก็ใครว่างๆอย่าลืมไปเคลียร์อีเวนต์เพื่อรับของฟรีกันด้วยแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับทุกคนก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้นะครับก็หากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.